สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Blue MG King กาชานะครับ ขออนุญาตไม่ใส่แมสนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Blue จะมานะครับแนะนำวิธีการใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ EVAPORATOR นะครับ หรือน้ำยาล้างคอยล์แอร์นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่ช่วยขจัดคราบสิ่งสกปรกภายในตัวคอยล์แอร์เย็นของเรานะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาแอร์ไม่เย็น มีคราบสกปรกแอร์ไม่ค่อยออกอะไรพวกนี้ก็ใช้น้ำยาตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ช่างก็จะรื้อระบบแอร์ภายใน เพื่อที่จะทำการใช้ตัวเครื่อง machine ของเรานะครับ ก็คือ EVAPORATOR machine นะครับในการ อัดน้ำยาตัวนี้เข้าไปขั้นตอนที่1นะครับ ช่างก็จะใช้น้ำเปล่าเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อเป็นการไล่คราบเบื้องต้นก่อน แล้วก็เพื่อให้ตัวน้ำยาเนี่ยแทรกซึมเข้าไปได้ดีขึ้น ขั้นตอนที่2นะครับ ช่างก็จะใช้น้ำยาตัวนี้เลยนะครับ EVAPORATOR ของเรานะครับ อัดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจะไปช่วยครับ ฆ่าเชื้อคราบเมือกต่างๆนะครับ หลุดออกไปนะครับ นี่เลยดังนี้ก็จะมีคุณสมบัตินะครับ ตามนี้เลยเนาะชะล้างคราบเมือกหรือคราบฝังแน่นนะครับ ตามครีบของคอยล์แอร์เย็นรถยนต์ สามารถฆ่าเชื้อโรคดับกลิ่นชื้นนะครับ ภายในห้องโดยสาร ซึ่งตัวนี้นะครับบอกเลยว่าไม่มีส่วนผสมของสารเคมียืดอายุการใช้งานของตู้แอร์นะครับ ผมดีมากเลยนะครับ หลังจากที่อัดน้ำยาเข้าไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือจะ อัด น้ำเปล่านะครับ เป็นละอองเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อชะล้างคราบส่วนเกิน แล้วก็ช่วยให้ขจัดคราบได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เสร็จแล้วหลังจากที่เสร็จสิ้นกรรมวิธีนะครับ ช่างก็จะประกอบชุดแอร์เข้าไปใหม่เหมือนเดิมนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นกรรมวิธีนะครับ เราจะอบโอโซนให้อีก 2 ครั้งนะครับ ครั้งละ 10 นาที จะทำให้กลิ่นภายในรถเนี่ยหายไปเลย รถของท่านจะเหมือนใหม่แน่นอนนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ เข้ามาที่ศูนย์บริการของ MG King คชาของเราได้เลยนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,065 บาท ราคานี้รวมแวตแล้วนะครับ ทุกกระบวนการทุกกรรมวิธีทำโดยช่างที่ชำนาญการนะครับสำหรับปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ เดินทางปลอดภัยไม่ประมาท แล้วก็ดำเนินตามกฎ Social Distancing นะครับ ขอให้ทุกท่านเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ